บริษัทท่อส่งปิโตรเลียมไทยจำกัดหรือ Thappline ก่อตั้งขึ้นตามมติของคณะรัฐมนตรีด้วยความมุ่งหมายที่จะเพิ่มประสิทธิภาพระบบการขนส่งน้ำมันและลดปัญหาจราจรที่เกิดจากการขนส่งน้ำมันจากก้าวแรกแห่งความสำเร็จในวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2534 วันก่อตั้งบริษัทด้วยปณิธาน มุ่งมั่น การดำเนินงานตามวิสัยทัศน์และพันธกิจ Thappline มุ่งหมายที่จะเป็นบริษัทชั้นนำในการขนส่งน้ำมันผ่านระบบท่อด้วยการให้บริการที่เป็นเลิศ ปลอดภัย และมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม จวบจนปัจจุบันนี้ Thappline ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในภารกิจความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศ
Thappline ไม่ได้เป็นแค่บริษัทชั้นนำในการขนส่งน้ำมันผ่านระบบท่อ แต่ยังเป็นส่วนสำคัญ ในความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศไทย ในวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ ในปี 2554 ในขณะที่การคมนาคมถูกตัดขาด Thappline ยังยืนหยัดที่จะส่งน้ำมันทางท่อได้อย่างต่อเนื่อง หัวใจในการดำเนินธุรกิจของ Thappline คือการให้บริการที่เป็นเลิศ ความปลอดภัย รับผิดชอบต่อสังคม จึงทำให้ Thappline ดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นคง ในโอกาสที่ Thappline ก้าวสู่ปีที่ 30 เราเชื่อมั่นว่าเราจะเติบโตอย่างยั่งยืนเคียงคู่กับสังคมไทยตลอดไป
ในยุคของการแข่งขันและการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดของโลกดิจิทัล เราจึงจำเป็นต้องปรับตัวให้มีความสามารถในการตอบสนองสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไป
THAPPLINE ก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 จะเห็นได้ว่าพื้นที่ลำลูกกามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สังคม ชุมชน สิ่งแวดล้อมมีการเจริญเติบโต ประกอบกับการเจริญเติบโตของประเทศ โดยเฉพาะธุรกิจการบิน THAPPLINE เรามีการสร้างถังน้ำมันอากาศยานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเรามีถังน้ำมันอากาศยานซึ่งมีความจุทั้งสิ้น 120 ล้านลิตร เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของสนามบิน และเราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการหยุดยั้ง
ภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Thappline ตั้งแต่เริ่มต้น ได้ร่วมฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็สร้างความก้าวหน้าสำเร็จมาให้กับ TAPLINE อย่างต่อเนื่องมาตลอด 30 ปีทำให้บริษัท TAPLINE เป็นบริษัทท่อส่งน้ำมันชั้นนำของประเทศ และก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำให้ TAPLINE ก้าวหน้าประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไป
ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา ผมได้ร่วมงานกับ TAPLINE ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แม้ว่าจะผ่านอุปสรรคใดๆมาก็ตาม พวกเราก็ร่วมกันแก้ไขปัญหา แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา เราเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งขององค์กร ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม เราสามารถแก้ไขปัญหาและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เนื่องจากเรามีทีมงานที่ดี มีคุณภาพ มีความสามัคคี และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า TAPLINE จะเติบโตยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคต
ดีใจค่ะที่เข้ามาอยู่ในรั้วของ TAPLINE ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่นี่ที่นี่ให้ความอบอุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารให้ความเป็นกันเองผู้ร่วมงานของเราก็มีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เข้ามาร่วมงานกับบริษัทท่อส่งปิโตรเลียมไทยนะครับ ผมมีความสุขและความภาคภูมิใจมาก ผมจะปฏิบัติงานและภารกิจให้สำเร็จลุล่วง ตามที่ได้รับมอบหมายครับ
ด้วยความรู้ ประสบการณ์ สืบสาน ต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น TAPLINE ในวันนี้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต ความสำเร็จที่หล่อหลอมเป็นเป้าหมายเดียวกัน มุ่งสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ด้วยศักยภาพระบบท่อส่งน้ำมัน TAPLINE พร้อมสนับสนุนนโยบายภาครัฐในการขยายโครงข่ายท่อส่งน้ำมันไปยังภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยให้ความร่วมมือในการต่อระบบท่อส่งน้ำมันไปยังภูมิภาคต่างๆต่อไป ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องพร้อมมอบให้และตอบแทนสังคม TAPLINE ดำเนินกิจกรรมด้านสังคมอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา 30 ปีแห่งการดำเนินธุรกิจ เราพร้อมเป็นผู้ให้และแบ่งปันเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทุกภาคส่วนของสังคม ตลอดการเดินทางแห่งความสำเร็จจากก้าวแรกจนถึงปัจจุบัน 30 ปีแห่งความภูมิใจ เราพร้อมที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายและการเติบโตที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน 30 years the Pride of THAPPLINE.